ตีนอยู่คุณนับสามอ่ะออกไปพร้อมกันเลยนะบวกมันนะ
ได้เลย ได้เลย
หนึ่งสองสามไปไป เฮ้ยเฮ้ยเราไม่ออกมาด้วยกันวะไปเลยไปไป เออไปไป เฮ้ย โอ้ โอ้ยมึงออกมาด้วยอ่ะ ไปก่อนเลย
อ่าไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊เจ๊
โอ้โห
กลับไปนะกลับไปนะ
ข้าวเอ้ยอีกสิบห้าวิวงจะบีบแล้วนะ
งั้นทิวปาไอวอลไว้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งหนีทางด้านหลังเอาละกัน
ได้เลย
เฮ้ยเจมส์
ฮะ
มันปาไอ้วอลหนีไปแล้วทำไงดีวะ
เออวะ
ตามไปไหม
ไปดิไป
ไปเร็ว
ไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
เป็นไงล่ะแผนเราอ่ะใช้สำเร็จปะล่ะ
เออแต่รีบไปก่อนเถอะก่อนที่มันจะตามมา
เอองั้นไปเร็ว
พวกมันหายไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งเข้าวงไปแหละแน่เลย
เฮ้ยรีบตามไปเร็วเดี๋ยวมันดัก
เออไปดิปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเจมส์ รู้สึกอะไรแปลกๆปะวะ
รู้สึกเหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ยไททัน
โอ้โห มันโผล่มาจากไหนวะเนี่ย
มันมาได้ไงวะ เอาไงดีวะ
ยิงมันดิ
จะวิ่งฝ่ามันเลยดีวะ
เอาดิ
ไปเร็ว
โอ้ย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 
เฮ้ยทีมสำรวจ
เฮ้ยรอดแล้ว
เอาไงดีวะ
หนีดิไปดิโอ้โหได้เวลาก็หนีดิ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
งั้นเราดักรอมันตรงนี้กันไหมล่ะ
เออก็น่าสนใจนะ
เออ
งั้นเรารอมันตรงนี้แหละ
เออ งั้นแยกกัน
โอเค
เฮ้ยบอล
อะไร
ได้ยินเสียงคนยิงว่ะนั่นไง เฮ้ย ไปแจมไหมอาจจะได้คิวสองคิวนะ
เฮ้ย แบบนี้ก็ดีนะเปรี้ยวปากอ่ะอยากอยากอยากยิงใครสักคน
กระหายเลือดว่ะไปเว้ย
ไปเลย
เฮ้ยเธอท่านมาไงวะเนี่ย
มีทีมสำรวจด้วย กำลังปะทะกันเลยอ่ะเราจะไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย
ด้วยศักดิ์ศรีของพวกเราเราจะต้องไปช่วยทีมสำรวจให้ได้
อินเฉยเลยอ่ะ
เพื่อพี่ไฟไป
แบบนี้เราจะทำไงดีอ่ะ เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติก็มาพังอีกอ่ะ จะขึ้นไปยังไงเนี่ย
นี่เราคงทำได้แค่สกัดมันไว้อะแล้วเราจังหวะดีๆ
โอ้ยแต่ยังดีนะที่มีพวกบ้าๆบอๆมาช่วยเนี่ย
อย่างนี้คงดึงเวลาได้ไม่มากก็น้อยอะ
เฮ้ย ทิว เป้าหมายมาแล้ว ยิงได้
ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย เอาเอาไปพันแผลก่อนทำแผล
ว่าแล้วมันต้องมาดักเอาไว้อะ
แต่ก็ไม่คิดนะเนี่ยว่าแม่งจะมาดักขอบวง
ทำไมดีวะจะรอดไหมวะเนี่ย
ต้องรอดดิ เห็นทางนั้นปะเป็นมุมอับเว้ยเราวิ่งไปเราก็รอด
เอองั้นไปกัน
เออแป๊บนึง
เฮ้ยทิวมันไปไหนแล้ววะ
อืมใช้สโมกหนีเหรอ ข้าวมันอยู่ในควันอะไรยิงเลย
โอเคได้
หายไปไหนแล้ววะไม่เห็นกลายเป็นกล่องด้วย
เออหายไปไหนแล้ววะ เอางี้งั้นเราดักยิงอยู่ที่นี่แหละ ไป
เกือบไปแล้วไม่ไรเจมส์ โอ้ย ดีนะที่มันยังพอมีทางหนีนะไม่งั้นได้เป็นกล่องเริ่มเล่นเกมใหม่แน่เลย เออ เราว่านะ เราคงมันบ้างดีกว่า ไม่งั้นนะโดนอยู่ฝ่ายเดียวแน่ อ่ะได้ดักเข้ากันสองคนนะ
ได้
<laughs>
เดินไปดักตรงนู้นไป
ไปอ่ะโอเคโอเค
เฮ้ยเจมส์นั่นมันเนินขึ้นไปยืนบนเนินดิแล้วก็วิ่งจุดอ่อนมันแล้วเร็ว
จัดไป เฮ้ยเฮ้ยมันจะได้ผลนะเนี่ย สุดยอดไปเลยนะใช่ทีมสำรวจนี่
เฮ้ยเจมส์
เฮ้ย ทีมสำรวจล้มแย่แล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวเราไปช่วยเองโอเคเดี๋ยวยิงสกัดไปให้
ไหมไหมเดี๋ยวผมช่วย
ขอบใจมากนะ
ผมอ่ะยินดีช่วยทีมสำรวจอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไททันมันเดินหนีไปแล้วเนี่ยหายไปแล้วหายไปไหนไม่รู้
ดีเราจะได้พักด้วย
ปล่อยมันไว้ไม่ได้เราต้องไปตามล่ามัน
ไปเถอะลุยตาม
ภาพนี้นะ
ไปเร็ว
ไปไป
วิ่ง
เฮ้ยทิว หนักมาตั้งนาน ทำไมไม่เจอคนเลยวะ
เออนั่นดิ เฮ้ย ไททันเกาะ
เฮ้ยทิวหนีก่อนเร็ว เฮ้ยทิว
เฮ้ยคิดอะไรออกแล้วถ้าเราทำให้ไททันโดนวงอ่ะมันอาจจะตายก็ได้นะ เฮ้ยสำเร็จแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบตาย
เกือบตายไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากนะ
ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมาก
เอ๊ะทำไมมันยังไม่โบย่านะ
ก็เพราะว่าเกมมันยังไม่จบไงล่ะ
เฮ้ย ทางนู้นบอลทางนู้น ไป
คนไปไหนหมดวะ ไม่เจอคนสักทีเลยวะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า อะไรวะชนะเฉย เอ๊ะชนะ ชนะได้ไงวะ
ยอดเพื่อนเรานี่แม่งทีมมหากาพย์
แล้วเกมต่อไปดีกว่าเจมส์
ไปดีป่ะ
อู้ไปดีกว่าไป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 